เราลงไปหาอาหารให้ราชินีกัน กดอันนี้
อะไรวะเนี่ย
เหมือนมันเลือกด่านเนาะ กดแล้ว
อู้อู้อีอา
อ้าวมีคนเพิ่งให้ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ
เออไป
เอาไปทำไมสองอันนะ
ทำไมอ่ะ เก็บไว้เผื่อไง
ของมันจะหยิบมาได้ดอกโอ้ยเฮียเกือบตก
พี่ก้อยนี่เด็กอยู่คบเพลิงไอ้หนู ไว้กับตัว
งั้น อ่ะไอบีเป็นตัวไอ้นี่เสบียงแล้วกัน
บนข้างบน ถ้าเจอผีนี่ต้องรีบวิ่งว่ะ พี่เชื่อแล้ววิ่งไปไหนวะ
วิ่งไปหลบใต้โต๊ะแหละ มันมีให้หลบอ่ะ เนี่ยทางเข้า ต่อยก่อนเลย อะไรชีส
เอ้ยเอ้ยอาหารอาหาร
อู้ชีสยักษ์
Nice.
หนักหนัก หนักมากครับหนัก ว่าไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง ไอวี่ไปไหนอ๋อ
<laughs> ก็อยู่ข้างหลังนี่ คือ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวโดนขโมย
ไปไปไป
มองไม่เห็นทาง
มามาตามมาตามมา
มองไม่เห็นชีสมันบังทาง
นี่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 
มันมองทางลงไม่ได้อ่ะ กูจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตก
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
ใครอ่ะทำไมมีวี่สองตัว
พี่ทำไมเป็นชื่อหนูอ่ะ
ศัตรูปะเนี่ย เฮ้ยใครอ่ะ
เฮีย
ไอ้เหี้ย ทำไมมีวี่สองตัว
เฮียเฮีย
ทำไมมีวี่สองตัว ไอ้เหี้ยอันไหนตัวจริงเนี่ย ไอ้เหี้ยมันวิ่งตามมา
พี่อยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย ให้ฆ่ามันไหม อันนี้วีอยู่กับพี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยดิใครเนี่ย มึงใครเนี่ยโอ้เด็กวัดปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ใครเนี่ย ใคร ไอ้โอ๊ต
ไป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 
ไปทางไหนอะ
ทางนี้ เอ๊ะ
กระโดดได้
เออ
หรือเราต้องกินก่อนวะไม่เอา ชิ้นใหญ่เก็บไว้ให้ราชินี
ตัวเองจะไม่มีกินอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยไอ้เชี่ยมันไปไหนละ
ผิดทาง มันวิ่งเข้าไปในนั่นแล้วอ่ะเอ๊ะงงเลยมาจากไหนก็ไม่รู้
มันไม่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ฝั่งข้างหน้าเนี่ย
นั่นไงนั่นไง เอาแม่งเลยปะล่ะ ไอสัตว์นี่
มันไม่ใช่คน
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย โอ้ยมันสู้ มันสู้ไอ้วี่ตีกูวี่
เออ เออ
เอาไปให้ราชินีกิน
เอ้า
เอาไปให้
มันทุบได้ด้วยนี่
ทุบมันทำไมอ่ะ
มันแต่งตัวเหมือนวี่เลยนะ
มันคือใครอ่ะ แดกแม่งเลย
<laughs> จะรู้ไหมเนี่ย
แดกแม่งเลย
ไม่มันสูงไปหรือเปล่า
ใช่สูงไป แดกแม่งเลย
อืม อีชัด ไป เอ้ย
ไป ทางไหนวะ
อุ้ยไปผิดทางนี่ทางนี้ทางนี้
จับแม่งแดกเลยมึงใครไม่รู้ เนี่ยทางเข้า อ่ะตรงนี้มีโต๊ะนะ โอ้ย
อีเหี้ยนี่
อะไรประตูล้มเหรอ
พี่ไม่พูดอะไรเลยวะ
มันโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ หอกร่วงเลย
ไม่รู้ว่า คุณไหนอ่ะ
นี่ไงหอก หอกหัก ไอ้หอกหักเฮ้ยไอ้วิ่ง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 เก็บได้แล้วแป๊บแป๊บ ไอ้เหี้ยแดงเถือกเลยลูกตา
อีเหี้ย
เฮ้ยอยา
พี่มันเห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น อ๋อกูรู้แล้วก็ต้องแอบอะไร
<laughs> แอบได้แค่โต๊ะ เหี้ยชิบหาย ท่าพี่ตลกชิบหายเฮ้ยพี่ แต่มันมา
อะไร ไปแล้ว
มันยังอยู่นะ
อ๋อตอนนี้มีโต๊ะ ผมก็ดูคงก็ดูคงก็ดู
ไปไหน
คงก็ดู ของเต็มแล้วอ่ะ อันนี้เก็บไม่ได้เหรอ
อุ้ยจะตกไหมเนี่ย
เฮ้ยน้องไก่น้องไก่น้องไก่
พี่มองไม่เห็น
ไอ้วี่ เดินเข้ามาคบเพลิงทำไมอ่ะอ่ะอ่ะ มาเก็บไก่กลับเลยเก็บไก่แล้วกลับเลย
เย้ย
อยู่โน่นอยู่โน่น ข้างล่าง
พี่หนูมองไม่เห็น
เก็บดิ เอากินกระดูกแม่งเลย
หลังคาแยกเลย เอาไปทางไหนวะ หรือไป ไปเฮีย
กลับกลับกลับอย่าเอาคบเพลิงจี้เพื่อนนะไม่นะ ไปแล้วเราไป breeding the queen ดิ เออเร็ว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 ราชินีโกรธแล้ว
อะไรอ่ะ go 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 go
มันกดแล้วมันกดแล้ว
go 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 ไอ้หนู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 
อ่าจบชั้นที่หนึ่ง
มึงใครเนี่ย
ไปแล้วเอาอาหารไปราชินีก่อน อีนี่แม่งหิวไอ้ กูกระโดดลงไปเฉยเลย
เราเอาไปเอาเพื่อนไปชุบไหม
มันคือไข่
<laughs> โอ้ลืมโยนหนังไก่
หรือว่ามันให้กินให้ราชินีไอ้นี่อาหารอย่างเดียววะ ให้แต่อาหารราชินี และที่เหลือเราเอาไปขาย เนี่ยอย่างกระดูกเนี่ย
พอยัง ตัวเยอะมาก
น่าจะพอแล้วล่ะอุ้ยจะเต็มหลอดแล้วนี่ อ้าวพวกกระดูกก็ให้ได้เหรอ
อ้าว
อ้าว เอาพวกกระดูกมาขึ้นน้อยเอาไปขายดีกว่าแต่ไม่มีตังค์ซื้อของ ให้แต่อาหารมันพอละ
อู้ ว้าว
6 เหรียญ
ลุงนี้เอามาดีกว่าแต่กระเป๋าเต็มอ่ะ
8มี8เหรียญแล้ว
อันนี้กระเป๋าหรือเปล่าใส่ของเพิ่ม
Item for
เนี่ยพวกกระเป๋าใส่ของเพิ่ม
extra space for food เออใช่ใช่ใช่เออซื้อดิ
ซื้ออะไรล่ะ
อันนี้ไงเพิ่มเป็น4ช่องแล้วไปไปไปเด็กป้าเอาแล้วไม่เอาเน่ไปให้มันกินนะ
ไม่มันเพื่อนเรามันเพื่อนเรา
เฮ้ยหรือขายได้วะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
2 บาท
เฮ้อ
ไอวีมีค่าแค่2 บาท
<laughs> พี่ทำบาป น้องต้องการเกิด
เกิดมามันไม่ช่วยเราหาของนะ
เหลืออีกสอง
เอามากลับมาครั้งหนึ่งมา ครบเพิ่งจะหมดแล้ว
พี่มีอยู่
แตกแล้ว เอ้ย
หมดแล้วเหรอ
กด E เก็บนี่ว่ะกด F เฉยเลย
หมดยัง
นี่เลยอันหนึ่งเก็บมาจากไอ้นั่นอันหนึ่ง
หมดยัง เออปะ
ไปกันต่อ
ยาวๆวี่มีตั้งสองอัน
เห็นแต่ลูกตามองไกลๆแล้วแม่งเห็นแต่ลูกตา
ตาแดงนี่แต่น่ากลัวเลยเฮีย หนู
เฮ้ย
บาย ไม่ต้องซื้อเฮียไม่ต้องซื้อ เฮ้ย โอ้ยเฮียกูตก
เข้ามาได้ไอ้สัตว์
อันนี้อะไรอ๋อดอกไม้
ไปได้นะ กูเก่ง หลุมศพใครอ่ะ แล้วเจ้าของหลุมศพอ่ะ ไฟดับวิไฟดับ กลับทางไหน มันตามมา
ไม่รู
มัน้ตามมา
พี่วิ่งหนีวิ่งหนีก่อน
แต่มีหน้าหมด ออกไปจากนี่ ออกไปจากนี่
พี่อยู่ไหน
วิ่งตามทางมา นี่คบเพลิง จะตายแล้วเอายังนะวะ ไอวีอยู่ไหนอะ ไอวีอยู่ไหน ไอวี ไอ Goblin อยู่ไหนวะ
โดนผีหลอกแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เออมันมาหลอกหนูแทน
อยู่ไหนอะ
ไอ้ตรงที่มันเป็น หลุมศพใช่ไหมแล้วมันก็มีทุ่งดอกไม้นั่นน่ะแถวๆนั้น เออนั่นแหละ
ไม่มี ไม่เจออะ ไอ้บอดโดนกินไปแล้ว
เดินไปอีกเดินไปอีกแถวแถวเนี้ย เดินไปอีกเดินข้างหลัง เผื่อมีของ มันไม่มีร่างหนูเลยเหรอนั่งไงนั่งไง
ไหนวะ นั่นไงคือไหนวะ
ตรงเห็ดอ่ะใช่ป่ะมันเป็นกระดูกอ่ะ
กูโดนแล้ว
พี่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 
ไม่ใช่
พี่พี่ พี่พี่โดนแน่
เหนื่อย
หนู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 ตามหลัง
อ่ะ อ่ะ
<laughs>
อย่าเข้ามา
หนูหนูหนู
อย่าเข้ามา อ่ะ
ผีนี่แม่งไอ้สัตว์
ตุยห่าเลย เอ้ย
อุ้ย
เออ
โอ้เออ
เออ
A few moments later.
เอ้ยได้ถุงเหรียญอะ เอาเราไม่เก็บไปเนี่ยกระดูกเนี่ย
เราว่า เก็บที่ได้ที่ไหนเล่า
งั้นเดี๋ยวเอาของทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
แม่งกระเป๋าหนูหายอ่ะเออ
หายหมดเลย
เกือบตก
ทิ้งไว้นี่ก่อน
เก็บไม่ได้อ่ะกระเป๋ามันเต็ม เฮียเฮีย เนื้อเนื้อ
เราไม่เก็บอ่ะ
เก็บแล้วกระเป๋ามันเต็ม
เราไม่เอาไปทิ้งไว้ก่อน เอ้ยตรงนู้นมีไอ้นี่ด้วย
เอามานี่สิ พี่ <laughs>
มันมีกระป๋องตรงนี้
เอาก็
เก็บแล้ว
เอาไปทิ้งเลย เอ้ย
ตกไปกูไม่รอดแน่ เฮ้ยหนูขโมยหนูขโมยวิ่งออกมา ไอ้วี่ไอ้วี่ด่วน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  ออกมา หนูขโมย อันนี้เก็บได้หนูนี่เก็บได้
กระเป๋าเต็ม ไอ้นาสนตีนะ
เรากิน กินเห็ดไปก่อน ของหรูๆให้ราชินีกินเนาะ คลิกซ้ายกิน เออ เอาไปเก็บก่อน
เอาไปทิ้งก่อนไหม
เนี่ยไปทิ้งในนั่นก่อน นี่หนูอีกตัวนึงอยู่นี่ไอ้เหี้ยหนู
เอ้ยมึงเอามา เอา ไอ้นะเออ
ไหน
เฮียเฮียไปด้วย
มันอยู่ไหนวะ ต่อยไม่โดน พี่ช่วยด้วย ได้ละ
พี่เหมือนผีจะมาเลย เราก็ต้องเก็บของเยอะๆสิ
ของเต็ม
เราต้องเก็บของเยอะๆอย่าเพิ่งกลับ
เอาของไปเก็บเดี๋ยวหนูมันขโมยอีก เลือดเหลือ30ว่ะ สงสัยเก็บล็อตนี้เราต้องไปละ ไม่งั้นตายแน่ๆ <laughs> กลับเลยไหมกลับเลยดีกว่า <laughs> กูยังไม่เห็นตัวกูได้ยินเสียงกูไปก่อนดีกว่า
เฮีย โอ้ย
กลับเลย
อู้
ได้เยอะปะวะ โอ้เยอะนะ
อู้ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ย
อ้าวราชินีไม่กินหนู
เอามาขายเอามาขาย อู้
โอ้4 บาทไหน
อู้ อู้
ตัวตั้ง4 บาท
เออจะเอาเก้าอี้ไปทำเหี้ยอะไรวะ ไม่เข้าใจ
backpack มันเขียนอยู่ backpack
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
มันไว้ใส่ของ เนี่ยมันเขียนอยู่ว่า
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
backpack มันไว้ใส่ของ ของเยอะๆ
แล้วไอ้ตรงกลางอะ ไอ้ที่คาดอะ
weapon sling
ซื้อคู่เลยไหม
อาวุธ
คนละเก้า
เออเนาะ
มันก็เลยเยอะอยู่
เอา backpack ก่อนไหม
พอเหอะ
ไอ้แบ็ค
อ่ะอันนี้คืออะไรไม่มันหิ้วหนูหรือเปล่าเนี่ย
มันให้เก็บของไว้ที่เพื่อนปะวะ
อ่ะพี่ โอ้ ไม่พี่นั่งได้ไหมเนี่ย
มันไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้เออ
อ๋อ
มันเอาไว้นั่งหรือเปล่า
ไม่มันไว้เก็บของเนี่ย
อ๋อ เอาต้องวางดี
ใช่
ๆอยากได้บ้างอ่ะ
ก็ถือคนหนึ่งไงไอ้วี่ก็ถือไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่ ไอ้พี่เบนพี่เบน
ตาย ไอ้วี่ต้องเป็นคนถือคบเพลิงวะ
มามามา
เอาคบเพลิงมา
อ่ะ
ใส่นี่ให้หมดเลย เหลือติดตัวไว้อันเดียวพอละ ตาย
ยาฮู
ข้างบนมีที่ชุบ คุณมีคบเพลิงต้องนำเลย
อะไร กลัว
เฮ้ยเราเป็น Goblin เนี่ยคนอื่นต้องกลัวเราเด
อีผีมันมาหลอกเราทำไมอ่ะไม่เข้าใจ ไม่ ทางเดิมไม่ได้ ไม่เดิมไม่เดิม สุดยอด พี่หนูกลัวไปเฮียแม่งมีแน่ๆ อย่าวางสิ
อ้าว ไม่มีของเหรอนี่ไง
เออ มันต้องวางด้วยเหรอ
ก็ไปใส่นี่ไง
มา
เต็มแล้วเหรอ มันใส่อะไรไม่ได้แล้ววะ
เออป่ะ อ้าว
อ้าว ทิ้งไป
เอาเอา
ทิ้งไปดิกดจี
เอา
เออ ได้ ไปดิ
ลุง หากระบองลุง พี่พี่พี่ พี่พี่
ใครอ่ะ
พี่
อ้าวกูไม่ใช่กู มึงใครอ่ะ ตีมัน
มันไม่ทำร้ายเรานี่ เฮ้ยแต่มันดีนะ
เอาคบเพลิงมันคบเพลิงมัน
เออ เอาไปขาย เฮ้ยใส่ศพได้ด้วยเอ๊ะ เฮียกูจะรู้อ่ะกลัวแล้วไม่ต้องใส่ได้
เฮ้ยไม่ขายืด
ไปเฮียเร็วๆ
แป๊บนึง
เฮียเฮีย
ไป
เฮีย
เฮ้ยวิ่ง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 
เฮีย เฮีย
ยุกมัน
พี่มาเร็ว
ไอวีอยู่ไหน
เออ
ไอวีสิ้นชีพแล้วเหรอ โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยกู
กูจะเก็บของกูอ่ะ
ข้างข้าวข้างข้าว ตาย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาดิกูก็สู้คนนะ
พี่ถ้าพี่มีกระบองหนูนะ
backpack หาย
แม่เอ้ย
backpack หาย
ใช่ หาเลย
เมื่อกี้ผมว่าผมไม่ได้แบกมาเหรอ
เสียลาย เหมือนจะไปนะ
มันน่าจะไปแล้วมั้ง
โหพี่วิ่งไปเร็วจังวะไม่เข้าใจวะ <laughs>
ข้างในฮะ โอ้ยมืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่กระเป๋าเอากระเป๋าไปก่อนยังไงข้างหน้า
นึงเก็บอันนี้ก่อนมองอะไรไม่เห็นเปล่าไหนวะ
เอากระเป๋าไปก่อน ยังไงขวามืออ่ะ เออข้างหน้าแหละเออ
อ๋อนี่ backpack
เอาวางหนูวางลงก่อน
เอาอีที่นี่ออก มึงอะออกไปอันไหนศพตัวจริงวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
รอแล้ว
<laughs>
อ้าว
เอา ฟื้นแล้วอ๋อชุบได้สามครั้งเนี่ย
ใช่
ไม่มีเฮียอะไรในตัว เอาไปเลยก็ได้นะ
ไม่ รอเอาของเก็บก่อน
เอา ไป ไอ้ขี้อ๋อข้าวขาว
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ใครอ่ะ
ไอวี
แล้วไม่เดินท่านั้นน่ะ
ย่อง
เราเข้าไปเก็บเรียกเข้าไปเก็บกัน ไปเก็บแล้วก็กลับเลย ทางไหนอ่ะ
หนูจะรู้ไหมเนี่ยหนูมองไม่เห็น ทางนี้เหรอไม่น่าใช่นะ อุ้ย พี่ระวัง
กลับเลยดีกว่า อันตรายเกินไป
ไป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 
มันมาแล้วราชินีมาแล้ว
เฮีย
ราชินีมาแล้วกลับเลยกลับเลย เหนื่อย ตายเลยไอ้ อาฮะ เ
เอา ไอ้ฉาบ
47 บาทกู
โอ้